ค่ะ สวัสดีนะคะ มาเจอกันนะช่องพังน้องแตงโมนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตอาการนะคะของหมูอ้วนแหลมทองนะคะ วันนี้นะน้องก็ยังท้องอืดนะคะ วันนี้น้องก็ยังท้องอืดนะคะ นะก็น้องก็มีเล่นบ้างนะคะ เป็นบางครั้งนะคะ นี่อัปเดตอาการของน้องวันนี้นะคะ แม่แม่จ๋าน้องก็ยังมีอาการท้องอืดนะคะ วันนี้นะคะน้องก็ อึไปก็ ครั้งเดียวนะคะวันนี้น้องก็อึไปแค่ครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าน้องก็ผายลมนะผายลมก็ ค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ แล้วก็กินนมแม่แตงโมได้เยอะนะคะ แต่ว่าน้องก็ยังมีอาการท้องอืดอยู่นะคะ เนี่ยค่ะพ่อควานแม่ควานก็ต้มน้ำนะต้มน้ำสมุนไพรนะเพื่อ ประคบท้องให้น้องนะคะ ก็ประคบท้องให้น้อง ตลอดทั้งวันเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงกลางคืนพ่อควานแม่ควานก็จะต้องประคบน้ำนะคะ สมุนไพรให้น้องอีกนะคะ เพราะว่าจะให้น้องนะคะได้ผายลมออกมานะคะ ให้ได้ มากที่สุดนะคะ เพื่อว่าจะให้ท้องของน้องนะคะ จะได้ลดการอืดลงนะคะ นะก็เดี๋ยวแม่ควานก็จะพานะคะจะพาคุณพ่อคุณแม่นะทุกๆท่านนะคะ ก็ไปดูนะคะไปดูน้ำต้มสมุนไพรนะคะ ที่แม่ควานนะคะ ก็ต้มเอามาประคบท้องให้น้องนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น น้ำต้มนะคะ น้ำต้มสมุนไพรนะคะ เพื่อเอาไปประคบท้องให้น้องแหลมทองนะคะ นี่นะก็จะมีสมุนไพรนะคะก็จะมี ต้นนะคะตะไคร้หอมนะคะ แล้วก็ ต้นเสื้อหมอบนะคะ แล้วก็ จะมีนะคะเครือตดเหม็นนะคะ ก็ผสมกันนะคะ นี่นะเดี๋ยวแม่ควานก็จะเอาน้ำนะคะ จะเอาน้ำสมุนไพรนะคะ ก็ ชุบผ้าแล้วก็ไปประคบท้องให้น้องนะคะ นี่จะก็ประคบให้น้องนะคะเพื่อให้น้องนะคะได้ผายลมนะคะให้น้องได้ ผายลมออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะคะแม่แม่จ๋า เนี่ยก็จะเป็นน้ำต้มสมุนไพรนะคะของ หมูอ้วนแหลมทองนะคะ เดี๋ยวก็ใกล้เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ควานก็ จะได้ใส่กะละมังนะคะแล้วก็เอาไป ประคบให้น้องนะคะ จะเอหมูอ้วนครับ ออกมาเล่นข้างนอกหน่อยครับหมูอ้วน นี่นะคะน้องก็ยังมีซึมนะคะน้องก็ ยังมีอาการซึมๆนะคะน้องก็ยังไม่เล่นเหมือนปกติ นะคะในทุกๆครั้งนะคะที่น้องเล่นนะคะ จะเอ๋ เป็นยังไงบ้างครับหมูอ้วน ฮะหมูอ้วนของอาแม่เป็นยังไงบ้างครับนี่ฮะท้องน้องก็ยังอืดนะคะคุณแม่แม่จ๋าท้องน้องก็ยังอืดนะคะ เดี๋ยวก็จะให้พ่อควานของเรานะคะเอา น้ำสมุนไพรนะคะ ชุบนะคะมา ชุบหรือมา อะไรนะมาประคบให้น้องจะเลาะเล่นไอเจเอประคบไอเลย
ประคบสะดือ
ก็จะประคบท้องนะหรือว่าประคบสะดือนะคะ
ยุบตรงนี้เรา
ประคบสะดือให้น้องนะคะจะได้ให้น้องนะคะได้ผายลมออกมานะคะ อู้อะไรติดครับอู้ดินติดเต็มอหนูเลย นี่นะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนหนูจะต้องประคบน้ำนะครับผมหนูจะต้องประคบท้องนะครับจะได้หายเร็วๆนะครับหมูอ้วนครับ จะยอนยีโคเนาหรือ
น่าเยอะ
ปิดเลยเนาะไอ้กี่
ขึ้นมา
ปิดแก๊สเลย หายเร็วๆนะครับหมูอ้วน วันนี้นะคะก็หมูอ้วนแหลมทองนะคะก็ ไม่สบายท้องมาก็วันนี้นะคะเป็นวันที่3แล้วนะคะ พ่อควานแม่ควานก็ต้มน้ำสมุนไพรนะคะประคบท้องให้น้องทั้งวันเลยนะคะประคบท้องให้น้องทั้งวันเลยนะคะจะได้ ให้น้องนะคะผายลมนะคะ
อันนี้ฮะ กันยุ่งเต้า
อันจิซอฮะ
ทำได้พอดีดิ
กระเตาคลังบ่
ลงประคบ แน่เลยตัวนี้
ก็น้ำอุ่นนะคะคุณแม่แม่จ๋าก็น้ำอุ่นนะคะ
อย่าบับเลยก็นะ ไง
ตะลุไอ ก็จะประคบสะดือให้น้องนะคะ
เช็ด เช็ดเช็ด
ธมัดโดนะหนูไอ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะคุณแม่แม่จ๋าไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะที่น้องจะยืนนิ่งๆนะคะให้พ่อควานแม่ควานประคบท้องให้นะคะ น้องก็จะเดินไปเดินมานะคะเดินไปเดินมาตลอดนะคะกว่าจะประคบให้เสร็จก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ น้องปุ๊กธมัดบีบโดเอ๊ะเบื่ออันนี้ไอ หายเร็วๆครับหมูอ้วนครับหมูอ้วนของอาแม่หายเร็วๆนะครับผมนะ
พุ่ง เช็ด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 
ธมัดโดธมัดจันดิเอ๊ะ กดไว้เลยพ่อ กดตรงสะดือนะคะแม่แม่จ๋าก็เอาผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะก็ ประคบตรงสะดือของน้องนะคะก็จะกดไว้เลยนะคะ
เช็ดเช็ดเช็ด
นะคะน้องก็ไม่ได้ที่จะอยู่นิ่งนะคะให้พ่อควานแม่ควานนะประคบได้ง่ายๆนะคะ ก็ต้อง ใช้เวลาด้วยนะคะคุณแม่จ๋าใช้เวลาด้วยนะคะ หมูอ้วนหนูยืนนิ่งๆให้อเพาะประคบท้องให้อหนูก่อนครับจะได้หายเร็วๆครับ นะคะพ่อควานแม่ควานก็ประคบท้องให้น้องก็อาทั้งวันนะคะ ช่วงกลางคืนก็จะต้องประคบตลอดนะคะประคบตลอดเลยนะคะ
ชูเต่า
มองประชุมเดือกงการละมังในได้เอ๋ย
โอเคครับ
เทาะในโดทำไมจะเซอหนึ่งอะเด้เอ๊ะเบออันนี้เอ๊ะ จะเอหมูอ้วน มาเร็วๆครับ น้ำอุ่นๆมาอีกแล้ว รถเอากี่มองเนื้อเปิดนะคลางลายมูดเน่ไหม ไอ้นะ
รถให้ผา
ไอ้ก็มูดคลังฮะเปิดก็เปิดคลังพูด นิ่งหน่อยครับหมูอ้วนครับนิ่งหน่อยครับลูกจะได้หายเร็วๆครับผม ฮะ จะได้หายเร็วๆครับ โอ้ยขา โอ้ยขาหลังนะคะขาหลังเร็วมากๆเลยนะสำหรับหมูอ้วนแหลมทองนะคะ ถ้านะพ่อควานแม่ควานไม่ระมัดระวังนะคะรับรองนะมีหงายหลังแน่นอนเลยนะคะขาหลังเร็วมากๆเลยนะคะ อนุนิ่งหน่อยครับหมูอ้วนจะได้หายเร็วๆครับหมูอ้วน ดู โอ้ย <laughs> เร็วมากๆนะคะขาหลังของน้องนะเร็วมากๆเลยนะคะ นิ่งก่อนครับหมูอ้วนนิ่งก่อนครับโอ้ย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 ระวังครับพ่อ ระวังเดี๋ยวขาหลังหมูอ้วนนะเสยค้างแล้วพ่อควานงานนี้พ่อควานจะมีสลบหรือเปล่าเนาะหมูอ้วน ขนาดยังไม่ค่อยสบายนะขาหลังของน้องนะคะก็ยังเร็วเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับหมูอ้วนนะคะ
บ่บอกไอ้เต้น
ไอเติ้ลมาดองเติ้ลหน่อย นะก็จะให้พ่อควานนะประคบอีก หนึ่งรอบอีกนะคะ เดี๋ยวก็ พักสักประมาณ 10-15 นาทีนะคะเดี๋ยว พ่อควานแม่ควานก็จะประคบให้น้องอีกนะคะ
แล้วก็ถูเครือ
แล้วก็เอาเครือนะเครือตดเหม็นนะคะก็มาถูตัวให้น้องถูท้องให้น้องนะดู โอ้ยหมูอ้วนยืนนิ่งๆครับหมูอ้วนยืนนิ่งๆครับ นิ่งๆก่อนลูกเร็วๆจะได้หายครับหนูเป็น3 วันแล้วนะครับหมูอ้วน โอ้ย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 ดูอะไร นี่ฮะ <laughs> โอ้ยนะคะแม่จ๋ากว่าจะนิ่งให้นะก็โอ้ย ก็เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็ประมาณอีก20นาทีนะคะ20นาทีเดี๋ยวพ่อควานแม่ควานก็จะมาประคบท้องให้น้องอีกนะคะ ก็ต้มเป็นน้ำสมุนไพรนะคะมาประคบให้น้องนะดูแม่แตงโมโอ้ย <laughs> ก็นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องพังน้องแตงโมด้วยนะคะ ก็แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็ฝากรอติดตามนะคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ